สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเช้าวันนี้ อยู่ในพระธรรมหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่หนึ่ง หนึ่งเทสะโลนิกาบทที่หนึ่งข้อที่สองและข้อที่สามครับโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า เราขอบพระคุณพระเจ้าเพราะท่านทั้งหลายเมื่อ อธิษฐาน เราก็เอ่ยถึงท่านเสมอ ต่อพระพักตร์พระบิดาเจ้าของเรา เรารำลึกถึงความเชื่อของท่าน ที่แสดงออกเป็นการกระทำ และความรักที่ท่านเต็มใจทำงานหนัก และความภาคเพียรซึ่งเกิดจากความหวังในพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา พี่น้องครับหัวข้อในเช้าวันนี้คืออย่าเป็นแค่วาทกรรม ทุกวันนี้นะครับเราเจอกับวาทกรรมเยอะแยะมากมายนะครับก็คือมีแต่พูดหรือดีแต่พูด แต่ว่าการงานไม่ทำมือไม่เปื้อน ในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับพูดถึงเรื่องของไม่เพียงแต่ที่ท่านอัครทูตเปาโลนั้นท่านมีวาทกรรมที่ดี ก็คือ ท่านพูดเก่งท่านสามารถที่จะถ่ายทอดสื่อสารได้ดี แต่ในขณะเดียวกันครับมือของท่านก็เปื้อนและเท้าของท่านก็ ย่ำโคลนย่ำฝุ่นเพื่อที่จะออกไปประกาศ มือของท่านก็ทำการดีเพื่อถวายพระเจ้า พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าเราขอบพระคุณพระเจ้าเพราะท่านทั้งหลายเสมอและเมื่ออธิษฐานเราก็เอ่ยถึงท่านเสมอ พี่น้องครับ คำว่าเอ่ยถึงท่านก็เป็นวาทกรรมนะครับก็คือพูดยกย่องชมเชยหรือแม้แต่พูดถึงพาดพิงนั่นก็คือคำพูด แต่สิ่งที่อยู่เหนือกว่าคำพูดของเราก็คือการกระทำครับ ท่านอธิษฐานเผื่อชาวเทสะโลนิกาที่ท่านรัก พี่น้องครับขณะที่เราบอกว่าเรารักใคร ถามว่าเราอธิษฐานเผื่อเขาเหล่านั้นหรือเปล่า ศิษยาภิบาลอธิษฐานเผื่อลูกแกะพี่เลี้ยงอธิษฐานเผื่อน้องเลี้ยง และผู้ที่เราอธิษฐานก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้าจะจัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของน้องของเราลูกแกะของเราเสมอ ท่านอัครทูตเปาโลนั้นท่านเป็นผู้เลี้ยงและเป็นผู้ที่หว่านพระกิตติคุณเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐ ท่านขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าชีวิตของชาวเมืองเทสะโลนิกาที่เป็นคริสเตียนเมื่อท่านทำงานรับใช้พระเจ้าท่านก็ลึกถึงเขาเหล่านั้นและโดยการอธิษฐานนั้น ท่านขอบคุณพระเจ้าครับเพราะว่าท่านเห็นถึงสามสิ่งดังต่อไปนี้ที่ปรากฏอยู่ในชีวิตของผู้เชื่อชาวเทสะโลนิกา ปรากฏอยู่ในข้อที่สามนะครับ เรารำลึกถึงความเชื่อ และความรัก และความหวังครับ ความเชื่อของพวกเขาที่แสดงออกเป็นการกระทำความรักที่เต็มใจทำงานหนัก และความหวัง ทำให้เกิดความภาคเพียร พี่น้องครับวันนี้เราพูดถึงเรื่องของความเชื่อ ความรักและความหวัง ความเชื่อนั้นปรากฏชัด หรือที่เราเรียกว่าความศรัทธาที่มีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเยซูคริสต์นั้นปรากฏชัดออกมาเป็นการกระทำ ในความรักซึ่งไม่เป็นเพียงแค่วาทกรรมเท่านั้น ปรากฏชัดออกมาในการเต็มใจทำงานหนัก และความหวังซึ่งเป็นนามธรรมก็ปรากฏชัดครับ ไม่เพียงแต่เป็นแค่วาทกรรมแต่ปรากฏออกมาเป็นความภาคเพียรทั้งสามอย่างนะครับก็คือการกระทำความเต็มใจในการทำงานหนัก และความภาคเพียรนั้น เป็นความวิริยะอุตสาหะเป็นสิ่งที่สำคัญสามประการนี่แหละครับที่จะทำให้ ชีวิตของเราจะเกิดการขอบพระคุณพระเจ้า เมื่อคนอื่นมองชีวิตของเราแล้วเขาจะขอบคุณพระเจ้าเหมือนกันครับ ฉะนั้นพี่น้องครับ การแสดงออกด้วยความรักที่เต็มใจทำงานหนักการแสดงออกของความเชื่อที่ออกมาเป็นการกระทำจริงๆมองเห็นได้ และ การแสดงออกถึงความหวัง ก็คือเป็นความวิริยะอุตสาหะภาคเพียรบากบั่น นั่นนะครับคือสิ่งที่คนอื่นมองเห็นครับ ถ้าหากว่าเรามีแต่ความรักเพียงวาทกรรมถ้าเรามีความหวังเป็นเพียงแค่วาทกรรมหรือเราเรามีความเชื่อที่เป็นวาทกรรมมองไม่เห็นเป็นนามธรรมทั้งสิ้นไม่ปรากฏออกมาเป็นรูปธรรมแสดงว่าเราอาจจะเป็นคนที่โกหกก็ได้ หรือเราอาจจะเป็นคนที่มีแค่วาทกรรมเท่านั้น ไม่ปรากฏออกมาให้เห็น เป็นอยู่ที่คำพูดแต่ไม่ได้เป็นที่ชีวิตจริง พี่น้องครับถ้าเป็นอย่างนี้ใครจะขอบพระคุณพระเจ้าเพราะเราได้ยังไงครับ และเมื่ออธิษฐานพี่น้องครับ สิ่งหนึ่งที่จำเป็นมากก็คือการอธิษฐานเผื่อคนที่เรารัก อัครทูตเปาโลท่านอธิษฐาน ท่านก็เอ่ยถึงชาวเทสโลนิกาเสมอ แสดงว่าท่านคิดถึง และแสดงออกจริงครับ ท่านคิดถึงท่านไม่เพียงแต่แค่พูดว่าคิดถึงเป็นวาทกรรมแต่ท่านคุกเข่าลงอธิษฐานครับ ฉะนั้นพี่น้องครับหากว่าเราบอกว่าเรารักใคร อย่าลืมอธิษฐานเผื่อเขานะครับ เวลาเราชื่นชม เราอยากจะให้คนที่ฟังคำชมของเรานั้นมีความชื่นชมยินดีแต่ยิ่งกว่านั้นอีก พี่น้องครับเราชื่นชมคนเหล่านั้นต่อเบื้องพระพักตร์ พระเยซูต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้าด้วยการอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของน้องเลี้ยงของเราของลูกแกะของเราหรือแม้กระทั่งของผู้นำคริสตจักรของเราเราชื่นชมท่านเหล่านั้นจริงๆหรือเปล่าหรือเป็นเพียงแค่วาทกรรม ในข้อที่สามนั้นเริ่มต้นด้วยคำว่าต่อพระพักตร์พระบิดาเจ้าของเรา พี่น้องครับคำว่าพระบิดานั้นสะท้อนถึงความรักและความห่วงใยของพระเจ้าที่มีต่อลูกของพระองค์นะครับ คำว่าพระบิดานั้นสะท้อน ให้เราเห็นถึงการสนับสนุนของพระเจ้าครับการสนับสนุนที่พระเจ้าให้กับเราเมื่อเราไว้วางใจพระองค์ พี่น้องครับ อย่าลืมนะครับคุณสมบัติสูงสุดสามประการก็คือความเชื่อความรักและความหวัง พระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อสิบสามบอกว่า สิ่งเหล่านั้นจะยั่งยืนครับและสิ่งที่ยั่งยืนที่สุดก็คือความรัก ฉะนั้นพี่น้องครับการที่ชาวเมืองเทสโลนิกาที่เป็นคริสเตียน แสดงความเชื่อศรัทธาที่ส่งผลให้คนกลับใจความรักที่พวกเขามีต่อพระเยซูทำให้พวกเขายินดีและพร้อมที่จะทำงานหนักเพื่อพระองค์ ความหวังในการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์นั้นทำให้เขาอดทนต่อการข่มเหงอย่างแน่วแน่อย่างตั้งใจว่าเขาจะผ่านไปได้ในที่สุดดังนั้นเองการทรงสถิตของพระเจ้าที่มีต่อคนของพระองค์ การทรงสถิตของพระเจ้าปรากฏอยู่กับผู้รับใช้ของพระองค์ทำให้คนเห็นได้ คนเห็นได้เพราะว่าเขายินดีที่ทำงานหนัก เขาสู้งานเขาวิริยะอุตสาหะ เขามีความหวังที่แสดงออกมาเป็นความอดทน พี่น้องครับ พระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงเรื่องของการอยู่ตลอดเวลาต่อพระพักตร์ของพระเจ้าพระบิดา นั่นคือสิ่งที่เป็นตัวชี้วัดครับว่าหากเราบอกว่าเราเป็นของพระเจ้าเราทำงานถวายพระเจ้าหรือเราดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าของเราเราเองนั้นจะต้องสำแดงถึงสามสิ่งนี้ก็คือความเชื่อความรักและความหวังโปรดอย่าลืมนะครับผมขอพูดซ้ำย้ำทวนว่าความเชื่อนั้นแสดงออกเป็นการกระทำครับ ความรักแสดงออกถึงการเต็มใจทำงานหนัก หวังในการเสด็จมาของพระเยซูความหวังในการช่วยกู้ของพระองค์ความหวังในความที่เราจะรอดและมีชีวิตนิรันดร์ในอนาคตนั้นทำให้เรามีความภาคเพียรเดินไปถึงเป้าหมายจนกระทั่งลมหายใจสุดท้ายครับด้วยเหตุนี้พี่น้องครับผมจึงอยากจะเชิญชวนว่าเราต้องปรับ หรือยกระดับวาทกรรมของเราให้เป็นพฤติกรรมนะครับ หากว่าเรามีวาทกรรมที่ดีหรือมีวจีกรรมที่ดี มีวาจาที่ดีจะต้องยกระดับขึ้นไปเป็นการประพฤติแสดงออกถึงความจริงใจจริงจังในสิ่งที่เราพูด จริงใจจริงจังและทำจริงครับ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่าน อย่าเป็นแค่วาทกรรมขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ที่ชีวิตของท่านอัครทูตเปาโลซึ่งติดตามพระองค์เป็นสาวกของพระองค์ได้ดำเนินชีวิตต่อหน้าข้าพงหลายผ่านทางจดหมายฝากไปที่ชาวเทสโลนิกาซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าเป็นคริสเตียนที่นั่น ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความจริงที่ได้ปรากฏในชีวิตของท่านอัครทูตเปาโลนั้น ทำให้คนหลายนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเลียนแบบแต่เมื่อคนหลายเลียนแบบขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังเรี่ยวแรงข้าพงหลาย ที่จะเลียนแบบ จากพระวจนะของพระเจ้าทำให้หลายได้เห็นและปรากฏถึงความเชื่อความรักและความหวังในชีวิตของข้าพหลายให้ออกมาเป็นการกระทำที่แท้จริง ที่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่วาทกรรมแต่จะเป็นพฤติกรรมที่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตและแสดงออกเพื่อที่คนอื่นจะเห็นพระเจ้าพระเยซูในตัวของพวกเรา ขอขอบพระคุณพระองค์ ขอฤทธิเดชของพระองค์สถิตอยู่กับพี่น้องของข้าพระองค์ ขอความรักมั่นคงของพระองค์และความยุติธรรมชอบธรรมของพระองค์นั้นก็ปรากฏอยู่ในชีวิตของข้าพหลายเช่นเดียวกัน กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ในวันที่โลกเปลี่ยนแปลงในวันที่โลกบอบช้ำ มีใครจะทำอะไรมีใครจะก้าวออกไป คนนับล้านต้องเจอความโหดร้ายมีคนแทบจะตายไม่มีหวัง เราจะต้องเป็นเกลือเป็นแสงสว่างให้ทุกคน ไม่ใช่แค่รักด้วยใจแต่จงทำมันออกไป ไม่ว่าจะให้สิ่งใดไม่หวังได้คืนกลับมา สิ่งเล็กน้อยที่ทำด้วยความรักมันมีค่ามากมายให้คนเห็น ให้ความรักสว่างชัดเจนในตัวของเรา เพราะว่ารักคือการกระทำไม่ใช่แค่คำหวานหวานเพราะพระเจ้าได้ทรงประทานพระเยซูมาให้เราเมื่อเรามีวันดีๆมีชีวิตใหม่เราจะใช้มันไปอย่างไร เพราะว่ารักคือการกระทำที่เราได้เคยรับมาจงอย่ามัวชักช้าที่จะแบ่งปันให้ไปให้ความรักนำทางทุกๆหัวใจได้มองเห็น พระเจ้าในชีวิตเรา ไม่ใช่แค่รักด้วยใจแต่จงทำมันออกไป ไม่ว่าจะให้สิ่งใดไม่หวังได้คืนกลับมา สิ่งเล็กน้อยที่ทำด้วยความรักมันมีค่ามากมายให้คนเห็น ให้ความรักสว่างชัดเจนในตัวของเรา เพราะว่ารักคือการกระทำไม่ใช่แค่คำหวานหวานเพราะพระเจ้าได้ทรงประทานพระเยซูมาให้เราเมื่อเรามีวันดีๆมีชีวิตใหม่เราจะใช้มันไปอย่างไร เพราะว่ารักคือการกระทำที่เราได้เคยรับมาจงอย่ามัวชักช้าที่จะแบ่งปันให้ไปให้ความรักนำทางทุกๆหัวใจได้มองเห็น พระเจ้าในชีวิตเรา เพราะรักคือการกระทำไม่ใช่แค่คำหวานหวานเพราะพระเจ้าได้ทรงประทานพระเยซูมาให้เราเมื่อเรามีวันดีๆมีชีวิตใหม่เราจะใช้มันไป อย่างไร ทุกๆหัวใจ ได้มองเห็น พระเจ้าในชีวิตเรา โอ้